สวัสดีครับพี่น้องครับ นาที่ทำแล้วเจ๊ง นาที่ตักหน้าดิน นาที่ล้มสวน ล้มบ่อ ทำนาแปลงใหญ่แล้วไม่เคยได้ข้าวดี นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงตัวอย่างเลยนะครับ เจ้าของนาทำมาหลายรุ่นแล้วนะครับ เป็นนาของตัวเองด้วย ซื้อนาที่ล้มสวนเก่ามาทำนานะครับ ไม่เคยได้ข้าวดี ขอบคุณพี่วันนา ขอบคุณพี่มาโนดนะครับ นาแปลงนี้อยู่คลองรางไอ้ทึม ตำบลเทพมงคล อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เนื้อนาทั้งหมดน่าจะประมาณ 30 ไร่ ล้มสวนครับ เห็นแปลงข้างๆก็เป็นสวนร้าง ลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ วันนี้ สูตร IRI ดินพลิกชีวิตมาแก้นาแปลงนี้นะครับ เมื่อ 7 วันที่แล้ว มีชุดฉีด มีชุดหว่าน ต้องขอบคุณผู้แนะนำด้วยนะครับ พี่น้องเราชาว IRI ดินพลิกชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ ว่านาแปลงนี้มีพิษตกค้างยังไงครับ เจ้าของนาบอกว่านาแปลงนี้สภาพอาการเนี่ยจะเป็นทั้งผืนเลย ไม่ใช่เป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไม่ใช่ทั้งผืนเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับ เรามาดูอาการที่ตกค้างอยู่เวลานี้นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยบริเวณกลางนาไปทางท้ายนาเนี่ย คราบ เกลือ นะครับกรดเกลือ อยู่บนผิวดิน เต็มไปหมดเลยนะครับขาวๆนะ ลองดูใกล้ๆดูทีนี้ เราจะมาวัดค่า EC นะมาดูความเค็มที่เหลืออยู่ว่ามียังไง ตรงนี้ดินเปรี้ยวจัดนะครับ เป็นทุ่งดินเปรี้ยวจัดอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอเอาน้ำเค็ม น่าจะเป็น 2-3 ปีที่แล้ว ก็ยังตกค้างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะดูตอนนี้ว่าค่าความเค็มค่า EC ขึ้นเท่าไหร่นะครับ 3.84 นะ 3.84 ตอนนี้นะ ขณะที่มีน้ำอยู่นี้ กลอยเค็มนะครับ แต่เมื่อแห้งแล้วก็จะทิ้งเกลือ นะ ถ้าเราไม่มีสารปรับปรุงดินมา ถ้าเราไม่ได้ฉีดบำรุง ข้าวก็จะย่อยตายครับ เพราะว่าถ้าเราวัดที่น้ำเนี่ย ถ้า3แต้ม4แต้ม พอดินแห้งมันจะกลายเป็น7แต้ม8แต้มนะครับ ข้าวทนเค็มได้ที่8 MSCM เกินหน้านั้นก็ตายนะฮะเกินนั้นตาย แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็อาจจะไม่โตไม่แตกกอไม่กินปุ๋ย แปลงนี้เมื่อ 7 วันที่แล้วสภาพไม่ใช่แบบนี้นะครับ เมื่อ 7 วันที่แล้วสภาพไม่ใช่แบบนี้นะมีภาพเก่าๆให้ดูอยู่บ้างนะครับนี่ลองดูเป็นภาพเมื่อ 7 วันที่แล้วที่ลุงแหลมได้รับการติดต่อจากลูกค้าเจ้าของนาให้มาดูนะครับพี่มาโนด ให้พามาดูนาหน่อยนะครับนาแปลงนี้ผลผลิตไม่ได้ดี 30 ไร่ได้ข้าว 50 ถังต่อไร่นะ ครึ่งนาพูดง่ายๆชาวนาแถวนี้ต้องได้ข้าวไร่ละเกวียนเป็นหลักนะครับ บวกลบ บางรุ่นอาจจะเกวียนกว่าบางรุ่นอาจจะ 90 ถัง 80 ถังแต่ถ้าได้ 50 ถังเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหจบเลยนะครับในชาวนาผืนใหญ่ด้วยแต่ดีว่าพี่มาโนดมีนาหลายแปลงทำนาเป็นร่วมหลายๆร้อยไร่ก็ถัวเฉลี่ยกันแต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะแก้แปลงนี้เพื่อให้ได้ข้าวดีนะครับ สูตรที่ใช้บำรุงนาแปลงนี้นะเห็นข้าวที่เขียวขึ้นมาอยู่นี้ เห็นข้าวที่เขียวขึ้นมาอยู่นี้เราใช้สูตรหวานครับลุงแหลมให้พี่ใช้ปุ๋ยสูตร 16 16 8 นะไปบวกกับไบโอ RS1 ไปบวกกับไอรินฟูวิกนะครับ 16 16 8 เราใช้ 50 กิโลบวกไบโอ RS1 50 กิโลบวกไอรินฟูวิก 1 กิโลหว่านได้ 4-5 ไร่ พี่น้องเราหว่านไปแล้ว แล้วก็ฉีดพ่นด้วยชุดบำรุงนะครับ ชุดแตกกอแล้วก็ชุดอะมิโนนะครับมีอะมิโนไอรินมีไอรินไลท์แล้วก็มีสารช่วยรากอะมิโนไอริน B1 บวกไปด้วยนะครับอ้าวมาถอนรากดูก่อน มาถอนรากดูก่อนไอ้ที่ตายแล้วมันตายไปนะครับเรามาไม่ทันเพราะเรามาแก้เอาตอนที่ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยนะครับคุมเลนคุมค่าเราไม่ได้ช่วยนะครับเพราะเรามาไม่ทันอ้าวเรามาดูรากข้าว หลังจากที่เราใช้สูตรของเรานี่นะฮะ นี่เอาแล้วเอาแล้วนี่มาแล้วเห็นไหมรากขาวแล้วครับ รากเริ่มขาวแล้วหนึ่งต้นนะลองดูนะ ตอนนี้เราต้องการให้เขาแตกกอครับ ลองดูนี่เห็นไหมขาวแล้วเนี่ย สังเกตดินยังแน่นแข็งอยู่นะครับเพราะว่าค่อยๆฟื้นไปนะเพราะเราเพิ่งใช้ได้แค่7 วันเองนะครับเอามาดูรากก่อนดูรากก่อนดูรากข้าวเอาถอนเยอะๆเลยก่อนถอนเยอะๆเลย ถอนเยอะๆเลยอ่ะมาแล้วมาแล้ว อย่างไรอย่างนะ แป๊บนึงนะ เป็นไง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 อะมิโนไอริน B1 ออกฤทธิ์ยังเป็นไงสูตรบำรุงของเรานะครับนี่ทางดินเราก็ต้องช่วยนะ ทางดินเราก็ต้องช่วยนะครับทางใบเราก็ต้องช่วยด้วยเป็นการประคองไปนะครับเพราะว่า เราต้องการให้พี่วรรณาพี่มาโนดได้ผลผลิตดีในรุ่นนี้เลยนะครับ กับการแก้ไขปัญหา นาตักหน้าดินนาล้มสวน นะ ถมบ่อ นาใช้น้ำเค็มทุ่งดินเปรี้ยวเจอน้ำเค็มเข้าไปก็ยุ่งเหมือนกันนะครับอ้าวระบบรากเขาถือว่าใช้ได้นะครับมาแล้วครับรากขาวยาวอวบและรากใหม่ก็เริ่มมาแล้วเนี่ยนะครับนี่มาแล้วมาแล้วเอาเก่งนะ เจ้าของนาเก่ง แล้วก็เราก็ใช้สูตรที่เหมาะสมให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดำคืนเขานะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะต้องติดตามต่อเนื่องกับแปลงนี้นะครับ อีก ไม่กี่วันนี้ควรจะฉีดอีกเพราะว่าตอนนี้ลมหนาว ปัญหาของนาดินโกงดินเสื่อมดินเสียแล้วเจอลมหนาวด้วยยุ่งเลย นะเนี่ยลมหนาวมาหลายๆแปลงเท่าที่เราเห็นนะครับ ใบเริ่มแดงเริ่มเหลืองแล้วนะแต่แปลงนี้ก็มีแดงมีเหลืองบ้างในส่วนที่ น่าจะเป็นดินแห้งๆนะครับก็มีบ้างนะครับเพราะว่าเป็นนาที่ไม่เคยได้ข้าวดีแต่รุ่นนี้เราจะให้ได้ข้าวดีนะครับตอนนี้ มาดีแล้วทรงใบมาดีแล้วข้าวอายุขนาดนี้นะฮะ37 วัน โดยประมาณนะครับเพราะว่าลูกค้าโทรหาเราตอนข้าวอายุ30 วันแล้วไม่โตไม่แตกกอไม่กินปุ๋ยวันนี้เขากินปุ๋ยเริ่มกินปุ๋ยแล้วเริ่มแตกกอแล้วเริ่มโตแล้วนะครับ ก็เจ้าของนาคงต้องสู้นะเพราะว่าถ้าไม่สู้ จะไม่ได้ข้าว นะได้ข้าว50 ถังนี่จบเลย เราต้องให้เขาได้ข้าวไม่ต่ำกว่า80 ถังต่อไร่นะครับ นี่คือสูตร IRI ดินพลิกชีวิต นี่คืออีกผลงานอีกหนึ่งแปลงนะครับ ผลผลิตเป็นของท่านนะครับกำไรเป็นของท่านแต่ความภาคภูมิใจเป็นของเราครับสูตร IRI ดินพลิกชีวิตครับ 0950511000 นะครับใครสนใจอยากจะสอบถามนะอยากจะติดต่อสอบถามว่าใช้ยังไงแก้ยังไงอัตราเท่าไหร่แต่ละนาแต่ละผืนแต่ละแปลงนะครับพิษไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ IRI ดินพลิกชีวิตมีคำตอบให้พี่น้องครับลาไปก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับท่านใดที่เพาะปลูกแล้วไม่ได้ผลผลิต จะด้วยปัญหาของดินเปรี้ยวดินเค็มดินเน่าอุปสรรคใดๆทั้งปวงหว่านข้าวไปแล้วข้าวไม่ขึ้นข้าวตายต้นข้าวไม่กินปุ๋ยปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นพืชต้นโทรมปลูกพืชซ้ำที่แล้วไม่เจริญเติบโตไม่ให้ผลผลิตทำแล้วขาดทุนทำแล้วไม่ได้กำไร ติดต่อเรามาครับสูตร IRI ดินพลิกชีวิตพร้อมที่จะไปแนะนำไปบอกต่อพี่น้องเกษตรกร ให้แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดแก้ไขได้อย่างถูกต้องถูกวิธี เรามีทางออกมีทางแก้ให้ครับ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญพร้อมลงพื้นที่ไปแนะนำพี่น้องเกษตรกรครับ ติดต่อเรามานะครับ 0950511000 0950511000 และอีกหลากหลายช่องทางให้พี่น้องเลือกครับ ลาไปก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับ